ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมมาอยู่กับ VOG สุดนะครับมันในของเกม Speed Drifter เนาะ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคนะครับ การทำ Braking Over Drift หรือว่า Braking Heavy Brake Over Drift นะครับผมซึ่ง2เทคนิคก็ สองเทคนิคนี้นะครับผมก็เป็นเทคนิคเหมือนกันนะครับผมแค่Braking Heavy Over Drift อันนี้คือมันจะตักไนโตรแต่ถ้าเป็น Braking Over Drift อันนี้คือมันไม่มีไนโตรให้เราตักนะครับ ก็คือ ผมขออธิบาย Braking Over Drift ก่อนนะครับ Braking Over Drift ก็คือเวลาที่เราทำการ drift นะครับ ก็คือมันจะไม่มีไนโตรนะ แค่ทำการกด drift นี่ครับผมอะมันก็คือ Braking Over Drift ครับนี่ครับ นี่อันนี้คือ Braking Over Drift นะครับผม ส่วน Braking O Heavy Brake Over Drift นะครับผมก็คือ Braking Heavy Brake Over Drift นะครับผม เทคนิคนี้นะครับก็คือมันเป็นเทคนิคในการตักไนโตรนะครับผมมันก็เลยขึ้นคำว่า heavy มา ถ้ามันไม่ตักไนโตรมันก็จะไม่มี heavy มานะครับผมนะ โอเคนะครับ heavy นี้ก็คือนี่ครับเทคนิค heavy brake นะครับผมนี่ heavy brake over drift นะครับ braking heavy brake over drift ก็คือมันจะมีไนโตรนะครับไนโตรของเราจะไม่หมดนะครับ อันนี้คือBraking heavy brake over drift นะครับผม ถ้าเราทำ braking heavy brake เฉยๆโค้งอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเราทำติดเป็นBraking Heavy Brake Over Drift อันนี้ เราก็จะโค้งได้สวยนะครับผมก็แล้วแต่สถานการณ์นะ อันนี้คือเราต้องฝึกนะครับ ฝึกให้ชำนาญแล้วก็ให้เราจำเทคนิคได้นะครับว่ากดในระยะเท่าไหร่องศาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องให้เราไปฝึก แต่ว่าอันนี้ผมจะมาบอกพื้นฐานในการทำ braking over drift หรือว่า braking heavy brake over drift นี้ ซึ่ง 2 เทคนิคนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับผมโอเคนะครับ เรามาเริ่มอธิบายในการทำกันเลยนะครับผม วิธีในการทำ braking heavy brake over drift นะครับผมหรือว่า braking over drift นะครับซึ่ง 2 เทคนิคนี้นะครับผมก็เหมือนกัน การทำนะครับผมเทคนิคนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนในการทำก็คือ ให้เรานะครับกดตัว drift นะครับผมอะกดตัว drift นะครับนี่ครับนิ้วชี้ผมไหมเห็นไหม ผมได้อธิบายเรื่องในการเล่น3นิ้วเอาไว้ให้แล้วนะครับ แล้วแต่ทุกคนว่าจะถนัดเล่นยังไงเนาะผมอธิบายขั้นตอนในการจับว่าจับมือถือจับยังไง การเล่น3นิ้วต้องจับยังไง ผมอธิบายเอาไว้แล้วนะครับผม ก็สามารถไปดูคลิปได้นะครับ แล้วก็คลิปพื้นฐานนะครับสำหรับมือใหม่พื้นฐานอะไรคลิปต่างๆขั้นวิธีในการทำเทคนิคต่างๆ ผมก็ทำเอาไว้หมดแล้วนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของ3นิ้วเทคนิคเฉพาะ3นิ้วเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับ การทำเป็น Heavy Brake นะครับ เทคนิคนี้ก็คือให้เราทำการกดตัวดิสนะครับ เห็นนิ้วชี้ของผมไหมนี่ครับ กดตัวดิสนะครับผม กดตัวดิสนะครับ แล้วก็ทำการกดตัวเลี้ยวกับตัวเบรกนะครับ อันนี้คือตัวเบรกนะครับผม อันนี้ตัวเบรกนะครับ ตัวเบรกแล้วก็ตัวเลี้ยวนะครับ จะกดพร้อมกันนะครับผมนะ จะกดพร้อมกัน กดตัวดิสค้างนะครับ กดตัวดิสค้างแล้วก็ตัวเบรกกับตัวเลี้ยวพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือทำแบบนี้นะครับผม ตัวเบรกแล้วก็ 1 2 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวดิสค้าง ตัวเบรกกับตัวเลี้ยวกด 2 ครั้งนะครับผม ครั้งที่ 2 เราจะกดนานขึ้นกว่าครั้งที่ 1 นะครับ ครั้งที่ 1 กด1นะครับผม 1 แล้วก็ครั้งที่ 2 2ประมาณนี้ 1 2 นะครับ มันจะนานขึ้น ให้เรานับนะครับ นับในใจนะครับ ครั้งที่ 1 ก็คือเรากดไปที่ 1 ครั้งที่ 2 กดที่ 2ก็คือมันนานขึ้นนิดหนึ่ง 1 2มันก็กดประมาณนี้นะครับผม 1 กับ 2เห็นเสียงไหม น้ำเสียงของผมมันจะนานขึ้นนะครับ ก็กด 1 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2นะ ก็กดนานขึ้นนะครับ 1 2นะ เห็นไหมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือ ถ้าเรากดตัวดิสใช่ไหมกดตัวดิสค้าง กดตัวเบรกกับตัวเลี้ยว สมมติว่าผมจะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับผม กดตัวดิสกดตัวเบรกกับตัวเลี้ยวพร้อมกันนะครับผม กดตัวดิสกับตัวเบรกพร้อมกันนะครับ แป๊บนะครับ กดตัวดิสกับตัวเบรกพร้อมกันนะครับผม ซึ่งผมขอเบรกรถเอาไว้ก่อนนะครับ พอเรากดตัวเลี้ยวกับตัวเบรกพร้อมกันแล้ว ครั้งต่อไปให้เรากดตัว เลี้ยวทางด้านขวานะครับ ถ้าเราไม่กดเลี้ยวตัวทางด้านขวา มันจะทำให้รถเราไหลนะครับผม ให้เราทำการกดตัวดิสตัวเบรก2ครั้ง ครั้งต่อไปให้เรากดตัวเลี้ยวอีกข้างหนึ่ง เพื่อทำการจัดหน้ารถหรือว่าทำให้รถมันไม่ไหลนะครับ เข้าใจอยู่เนาะถ้าไม่เข้าใจผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ตามที่ผมบอกไว้เลยก็คือทำการกดตัวดิส แล้วก็ตัวเบรกนะครับผม สมมติว่าจะเลี้ยวไปทางด้านขวานะ กดตัวดิสค้างแล้วก็กดตัว เบรกนะครับผม เบรกกับตัวเลี้ยวค้าง2ครั้งครับ1 2นะครับผม แล้วก็กดเลี้ยวตัวทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอีกครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวนะครับผม ดิสค้าง แล้วก็ กดตัว เบรกกับตัวเลี้ยวนะครับผม ซึ่งตอนที่เรากดตัวเบรกกับตัวเลี้ยวตัวดิสเรายังไม่ปล่อยนะครับ ตัวเบรกกับตัวเลี้ยวที่เรากด2ครั้งตัวดิสของเรายังไม่ปล่อยนะครับผม พอเรากด ตัวดิสค้างแล้วก็กดตัวเบรกกับตัวเลี้ยว2ครั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยก็กดแล้วก็ปล่อย กดตัวดิสกดตัวเบรกกับตัวเลี้ยว2ครั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยก็ปล่อยแล้วก็ไปทำกดตัวเลี้ยวอีกข้างหนึ่งนะครับผมเพื่อทำการจัดหน้ารถอย่างเช่นว่าเลี้ยวไปทางด้านขวากดตัวดิสค้าง แล้วก็กดตัวเบรกกับตัวเลี้ยว2ครั้ง ปล่อยทั้ง3ปุ่มนี้3นิ้วนี้นะครับผมแล้วก็ให้มากดตัวเลี้ยวไปทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแค่นี้ส่วนต่อไปก็แค่จัดหน้ารถให้ตรงนะครับผมนะ ขั้นตอนในการกดก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะลองทำให้ทุกคนดูนะครับโอเคนะครับผมนะ ก็กดตัว ดิสค้างนะครับผม กดตัวดิสค้างนะครับค้างเบรก2ครั้ง1 2เบรกกับเลี้ยว2ครั้งครับดิสค้างเบรกกับตัวเลี้ยว1 2 1 2แล้วก็เลี้ยวอีกข้างหนึ่งนะดิสค้างเบรก1 2แล้วก็เลี้ยวอีกข้างหนึ่ง เบรก1 2แป๊บนะครับ ดิสค้างนะครับผมตัวเลี้ยวกับตัวเบรกพร้อมกัน1 2แล้วก็เลี้ยวอีกข้างหนึ่ง1 2ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใส่ไนโตรนะครับมันก็จะเป็นBraking Heavy Brake Over Disc นะครับผม ไม่ค่อยติดฮะดูหน้าจออยู่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับการทำก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าผมอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่เข้าใจเทคนิคนี้ก็อาจจะทำได้แล้วนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆที่กำลัง หัดเล่น3นิ้วหรือว่าหัดทำขั้นเทคนิคนี้ก็เอาไปดูแล้วก็พิจารณาแล้วก็เอาไปฝึกดูได้นะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปลองเล่น สตาร์หนึ่งให้ทุกคนดูนะครับผมอะ การทำก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมอะ ถามว่ามันยากไหมมันยากตรงที่เรายังไม่ชินกับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งกับปุ่มแค่นี้ถ้า เมื่อไหร่ที่เราชิมนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเท่าไหร่ เมื่อไหร่นะครับถ้าเราชิมเมื่อไหร่ก็คือมันง่ายแน่นอนครับผมเทคนิคนี้นะครับ แค่เรายังไม่ชิมกับนิ้วที่เราทำการปรับใหม่แค่นี้เองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเท่าที่ผมอธิบายไปคงเข้าใจก็อยู่เนาะถ้าไม่เข้าใจต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะไปลองเล่นอีกตาหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับ
อะไรประมาณเนี้ย
โอเคนะครับผมนะก็มาในของสนามที่เหมาะกับการทำเทคนิค3นิ้วหรือว่าเทคนิคที่ผมบอกไว้ช่วงแรกๆนะครับผมว่าต้องทำยังไงสนามนี้ก็เป็นสนามที่ผมใช้แล้วก็ ทำได้นะครับผมก็ฝึกมาสักระยะก็ถือว่านานอยู่ก็เป็นสนามของ Magic Music City นะครับสนามนี้นะครับผมนะสนามนี้จะใช้เทคนิค3นิ้วค่อนข้างเยอะเพราะว่าทำเทคนิค Heavy Brake Over Drift หรือว่า Braking Heavy Brake Over Drift นะครับตามที่ผมบอกเอาไว้เลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมก็อาจจะคิดเล่นหน่อยนะฮะเพราะว่ามาเล่นกันน้องเมย์นะครับผมเชิญทักทายนะครับ <laughs> พร้อมยังครับผมมาเอาใหม่เอาใหม่ครับผมมา
พร้อมแล้วหนูไปกินโค้กแป๊บนึงคอแห้งพี่แป๊บนึง
อืม
ใส่มาเลยพี่หนูไม่กลัว
เอาไป
ไอ้ เลยนี่มาเลย
อ๋อได้เลยจัดให้ฮะ
ชอบ
ก็ตามที่บอกไว้เลยนะสนามนี้ผมสมมติผมจะใช้สนามนี้ในการฝึกนะช่วงแรกๆนะครับที่ผมยังทำไม่เป็นนะครับผม
พี่
ฮะ
อิ่มมากเลยพี่แป๊บซี่อ่ะ ชอบ
เขาว่าไม่ให้กินเยอะนะเปซี่เนี่ยเพราะว่ากินเยอะท้องจะป่องนะฮะ
ชอบไหม ใช่แล้วก็กดเยอะด้วยแล้วมันก็จะกินกระเพาะเราด้วยหนูเคยกินเยอะแล้วหนูเข็ดเลย
<laughs> เออ
แทบจะไม่ไหวอ่ะพี่ เพราะว่ามันกัดกระเพาะอ่ะ ลองแล้ว วันนั้นน่ะหนูอ่ะกินแค่ส้มผลเดียวอ่ะแม่งมันกัดส้มไปหมดเลยอ่ะพี่แม่งหนูจะร้องไห้มันปวดมากอ่ะ มันกับว่ามีอะไรแบบมาอยู่ในท้องเราแบบแสบๆปวดๆอ่ะพี่ รสชาติประมาณนั้นเลยหนูเจอ
บอกแล้วว่าอยากกินเยอะ
พี่เคยเจอไหม แต่ว่าหนูง่วงเนี่ยพี่หนูตื่นตี 5นะทำไมจะให้กินไม่ได้อ่ะ
<laughs>
กินให้ตื่นดิ ถ้าหนูไม่ตื่นก็คือหนูหลับกลางสนามแล้ว
หลัก
หลับกลางเกมไปแล้วออกเกมเพื่อไปนอนต่อแล้วนะ
อืม
ถ้าหนูไม่กินอ่ะอยู่ได้เพราะแป๊บซี่นะนี่พี่เข้าใจไหมหนูอยู่ได้เพราะแป๊บซี่
อยู่ในแฟซี่ฮะตามมาเร็วๆหน่อยเร็วน้องเมย์
เข้าใจเปล่า
ตานี้ไม่ให้ชนะเหมือนตาเมื่อกี้แล้วนะฮะอืม
ลังมา ชนอีกแล้ว ชนไปอีกแล้วค่ะพี่ชนไปอีกแล้วยังไม่ได้ดูไลฟ์พี่เลยนะเมื่อคืนเนี้ย
โอ้เมื่อคืนพี่ไม่ได้ไลฟ์นะเมื่อคืนพี่ไม่ได้ไลฟ์
ทำไมไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันหนูขอถามทำไมไม่ได้ไลฟ์มาหลายวัน
เฮ้ยวันเดียวเองเมื่อวานวันเดียวเองนะ
เอ้าวันนั้นทำไมหนูไม่เห็นพี่ไลฟ์ล่ะรอเป็นชั่วโมงแล้ว
เมื่อวานนะแค่เมื่อวานพี่ไม่ได้ไลฟ์เองนะ
ไลฟ์เมื่อวานทำไมไม่ไลฟ์หนูอยากดูแล้วนะ
อ๋อเมื่อวานเหรอเมื่อวานพี่ทำงานเหนื่อยมากพี่ไม่ไหวพัก ผ่อน
พี่ทำงานเป็นอะไรบ้าง
ไม่บอกกันหรอก จะรู้ไปหาเอาเอง
ยูทูบเบอร์หรือเปล่าเนี่ยฮะ หนูรู้นะ
<laughs>
ติดตามพี่อยู่นะ
เออ
ไม่นั้นหนูแบบได้ดูพี่เหรอ
เออ
ตามพี่ตลอดเลย ล้าน sub หรือยังถ้าล้าน sub ได้ตังค์นะ
อืม
ให้หนูไหมให้หนู เข้าคอร์สเกี่ยวกับอะไรยูทูบเบอร์
เอาเหรอเข้าคอปได้เหรอ
ว่า เข้าด้วยดิแม่พาเสียตังค์ประมาณ17,000 52,000อ่ะแพง
อ๋อ
อย่างแพงเลยพี่
สุดยอดอ่ะ
ไปกินนะ
แล้วเข้าให้ชายไปเออชนะไปครับผม
รู้สึกพี่อย่างแพง พี่หนูกดปุ่มอะไรเมื่อกี้อ่ะมันมีไฟขึ้นด้วย
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ไม่รู้ว่าว่าไงนะ
โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็มาเพียงแค่นี้นะครับสำหรับเทคนิคที่ผมบอกไปนะครับก็ให้ทุกคนไป
ได้กัน
ฝึกซ้อมหรือว่าดูให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะครับก็ให้ทุกคนไปฝึกซ้อมดูเอาเองนะครับผมนะโอเคก็ประมาณแค่นี้อย่าลืมทำการกดไลค์นะครับกดติดตามฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับผม น้องเมย์ทักทายหน่อยไหมครับก่อนจะไปครับผม
สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์นะคะบ๊ายบายไปค่ะ
บ๊ายบายครับผม